ผู้ป่วยมีอาการสั่นเกร็งค่ะ พร้อมกับหายใจติดขัด อันนี้ค่ะเกิดจากสาเหตุใดคะ
กล้ามเนื้อของการหายใจของคนเราเนี่ยซึ่งเป็นตรงทรวงอกเนี่ยก็สามารถถูกกระทบได้จากอาการของพาร์กินสันได้เช่นเดียวกัน
อืมค่ะ
ดังนั้นกล้ามเนื้อตรงทรวงอกเราถ้ามัน เกร็งขึ้นมาปั๊บเนี่ยคนไข้ก็จะหายใจได้ยาก ร่างกายช่วงนั้นยังทำงานได้ไม่ค่อยดีก็ออฟนะครับ
อืมค่ะ
พอเคลื่อนไหวได้ดีกินยาเสร็จเคลื่อนไหวได้ดีอาการสั่นลดลงบิดเกร็งลดลงนะครับก็เหมือนกับเราเปิดสวิตช์นะครับร่างกายทำงานได้นะครับเราก็เหมือน on หรือบางท่านนะอาจจะมีคุณหมอแนะนำ ให้ทำไอ้ตัวไดอารี่นะครับบันทึกอาการพาร์กินสันก็มีเขียน off on off on เป็นศัพท์แพทย์ที่เราใช้สื่อถึงอาการกันในจุดตรงนี้ครับผม
คำถามถัดไปนะคะ เมื่อผู้ป่วยอะค่ะมีอาการบิดเกร็งคุณหมอมีวิธีที่ช่วยให้อาการน้อยลงโดยไม่ต้องทานยาเพิ่มไหมคะ
จริงอันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเนอะเพราะว่าคนไข้ไม่มีท่านไหนเขาอยากทานยาเพิ่มหรอกนะครับผมแต่ว่า
ค่ะ
ในที่ แต่ละคนเนี่ยเราก็ต้องประเมินอาการตามสาเหตุของเขาไปใช่ไหมครับถ้าเราเข้าใจว่าบิดเกร็งตรงนี้เป็นเรื่องของยาหมดฤทธิ์แล้ว
ค่ะ
เราจะทำยังไงให้ยาออกฤทธิ์ได้ยาวขึ้นล่ะ นะก็ต้องไปดูสาเหตุของผู้ป่วยท่านนั้นนะครับถ้าผู้ป่วยท่านนั้นสาเหตุของยาที่ออกฤทธิ์น้อยลงมันเกิดจากการที่ยามันไม่พอจริงๆก็อาจจำเป็นต้องเพิ่มยาแต่เพิ่มยาไม่ได้หมายถึงว่าต้องเพิ่มตลอดไปบางทีคนไข้จะกลัวโอ้หมออย่างนี้เพิ่มไปเรื่อยๆต่อไปฉันทำยังไงเนี่ยฉันกินวันหนึ่ง
ค่ะ
10-20 เม็ดไม่เสมอไปนะครับผม
ค่ะ
เพิ่มเพื่อแก้ไขอาการของท่านในปัจจุบันมียาที่ใช้ปรับอะไรต่างๆในนี้ได้เยอะแยะเลยนั่นคือสถานการณ์ที่1นะครับ
ค่ะ
สถานการณ์ที่2บางท่านยาหมดฤทธิ์ เร็วขึ้นเพราะว่าการดูดซึมยาไม่ดี
อืมค่ะ
งั้นก็ต้องไปดูสาเหตุบางท่านท้องผูกบางท่านกลืนไม่ดีใช่ไหมครับกลืนจริงๆยาไม่ได้ลงไปถึงที่ลำไส้เล็กที่เป็นตำแหน่งถึงการดูดซึมยาก็ต้องไปแก้ไขเรื่องท้องผูกแก้ไขเรื่องท้องผูกอาการดีขึ้น ยาก็ออกฤทธิ์ดีขึ้นไม่ได้เพิ่มยาเลย นะครับ
อืมค่ะ
อย่างที่3บางท่านทานยาอื่นๆที่ไปมีปฏิกิริยาต้านกับยาพาร์กินสัน อย่างเช่นแบบเนี่ยกินยา พาร์กินสันอยู่และกินยาแก้วิงเวียนด้วย
อืมค่ะ
นะครับโดยที่ท่านนั้นไม่รู้ตัวว่าจริงๆมันมีฤทธิ์ต้านยาพาร์กินสัน ก็ทำให้ยาพาร์กินสันออกฤทธิ์น้อยลงหยุดยาแก้วิงเวียน อาการก็ดีขึ้นโดยที่ไม่ต้องเพิ่มยามีหลายๆกรณีมากเลยครับผมเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ย สิ่งที่สำคัญตรงนี้คำถามพวกนี้สำคัญมากๆแต่เป็นคำถามที่จะต้อง ไปคุยกับแพทย์เพื่อจะช่วยในการแก้ไขหมอบอกเป็นหลักคร่าวๆในจุดตรงนี้นะ
อืมค่ะ ค่ะ
มันไม่เสมอไปนะครับขึ้นอยู่กับสาเหตุท่านจริงๆอ้ออีกอันนึงคุณนุ่นเราอาจจะเน้นอีกนิดนึงด้วยนะว่าการที่ยาออกฤทธิ์ไม่ดีเนี่ยบางครั้งมันเกี่ยวกับเรื่องกับอาหารที่เราทานด้วยนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อย่างกลุ่มยาลีโวโดปามีผลกับ อาหารกลุ่มที่เป็นโปรตีนชนิดโมเลกุลใหญ่ๆเพราะฉะนั้นบางท่าน
อืมค่ะ
คนไข้หมอเองเคยมาเล่า หมอตื่นเช้ามากินยาเห็นออกฤทธิ์เลยอาการไม่ค่อยดีเลยอะไรต่างๆ ถามเยอะๆเข้าไปสักพักก็ว่าอ๋อเขากินกับนมตอนเช้า
อ๋อ
แต่มื้ออื่นเขาว่าไม่มื้ออื่นไม่มีปัญหาหมอถามจริงหยุดนมปั๊บอาการก็ดีขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นกลุ่มยาลีโวโดปาสิ่งที่สำคัญหมอมักอยากที่จะให้คนไข้ทานตอนที่ท้องว่างนะครับในช่วงนี้ก็จะช่วย
อืม ค่ะ
ในเรื่องของการดูดซึมได้เยอะเลยครับ
อ๋อค่ะคำถามถัดไปนะคะผู้ป่วยค่ะมีอาการสั่นเกร็งก่อนนอนค่ะทำให้นอนหลับยากค่ะคุณหมอมีวิธีแนะนำอย่างไรคะ
อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคุณนุ่นเห็นไหมวันนี้มาเป็นประเด็นยาหมดฤทธิ์ทั้งนั้นเลยใช่ป่ะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่หมอบอกเมื่อกี้เนี้ยตอนแรกๆว่ายาหมดฤทธิ์เนี่ยมักจะเกิดตอนช่วงเช้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
บางคนก็เป็นช่วงก่อนนอนได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาทานยาเขาไม่ได้มียาช่วงก่อนนอน
อืมค่ะ
นะครับพอไม่ได้มียาช่วงก่อนนอนเนี่ยยามื้อเย็นบางครั้งเขาอยู่ไม่ถึง บางคนทานยามื้อเย็นก่อนอาหารนิดเดียวหรือกินพร้อมก่อนอาหารด้วยระดับยาตอนก่อนนอนก็ไม่ค่อยดี ผู้สูงวัยบางคนนอนดึก นะครับสมมติกินยาทานยาตอน
ค่ะ
4 โมงเย็นอย่างเงี้ยกว่าจะนอน
ค่ะ
5 ทุ่มเที่ยงคืนอย่างเงี้ยช่วงก่อนนอนนี้ก็ระดับยามันก็หมดฤทธิ์แล้ว
ค่ะ
นะครับงั้นหลักแรกๆส่วนหนึ่งเลยนะหมอต้องมาสำรวจ ตรงเรื่องประเด็นจุดตรงนี้ก่อนว่า ท่านนอนกี่โมงท่านทานยาตอนเย็นกี่โมงนะครับ
อืมค่ะ
ท่านนอนกี่โมงถ้าท่านนอนดึกมากยาเขาอยู่ไม่ถึงเราอยากให้คนไข้นอนก่อน 4 ทุ่ม เนาะ 4 ทุ่มถึงตี 5เนี่ยหมอว่าเป็นช่วงเวลาที่หมอแนะนำ ผู้สูงวัย ค่อนข้างบ่อยเลยหมอว่ามันเป็นช่วงเวลาที่แบบโอเคอะว่าแบบ นอนก่อน 4 ทุ่มนะครับผมร่างกายได้พักผ่อนนะครับมีการหลั่ง growth hormone มาซ่อมแซมร่างกาย การนอนต่อเนื่องตอนกลางคืนมีการสะสมของระดับโดปามีนในสมองใช่ไหมครับ
ค่ะ
และคนไข้ตื่นเร็วนะครับตื่นเร็วก็จะรู้สึก fresh อะไรต่างๆในลักษณะนี้การนอนที่อย่างน้อยสักประมาณ 7-8 ชั่วโมงในผู้สูงวัยนี้ค่อนข้างโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลามันก็ค่อนข้างตัวนี้ค่อนข้างพอเหมาะเพราะฉะนั้นหมอจะใช้ตัวนี้เป็นคล้ายๆเป็นตัวไกด์คร่าวๆเวลาถามผู้ป่วยแต่ถ้าคนไข้บอกว่าโหเล่นโทรศัพท์ดูหนังซีรีส์หรืออะไรต่างเที่ยงคืนนี้ไม่ไหวแล้วมีอาการสั่นนี้ มันก็คงมีได้ถ้าคุณทำแบบนี้ใช่ไหมครับในวิธีในกรณีแบบนั้นง่ายๆคือว่าเราอาจจะต้องบอกคนไข้ให้นอนเร็วขึ้นช่วงนอนอาการพาร์กินสันจะไม่ค่อยมี
อื
นะครับอาการที่เมื่อเรานอนพักไปแล้วเนี่ยอะไรต่างๆตรงนี้
ค่ะ
อาการส่วนหนึ่งมันจะน้อยลงไม่ได้บอกว่าไม่มีอาการเลยนะบางท่านมีอาการอย่างอื่นอะไรต่างๆตรงนี้แต่ว่าอาการส่วนหนึ่งจะน้อยลงได้นะครับคราวนี้ถ้ามันไม่ใช่ประเด็นตรงนี้ มันเป็นเรื่องของยาไม่พอจริงๆ
ค่ะ
ก็ต้องมาพิจารณาแล้วว่าจะให้ยาอะไร ตอนช่วงก่อนที่จะนอนหรือเปล่า
อ๋อค่ะ
นะส่วนใหญ่เนี่ยหมอมักจะให้กลุ่มยาที่ออกฤทธิ์ยาว นะครับแต่ยาตัวไหนก็ต้องขึ้นอยู่กับแพทย์ที่รักษาท่านเป็นผู้พิจารณาว่ายาตัวไหนที่ค่อนข้างเหมาะ แต่ให้มากก็ไม่ดีนะคุณนุ่นมันต้องสมดุลดีๆ
ค่ะ
ให้ยาพาร์กินสันมากๆตอนกลางคืนคนไข้นอนไม่หลับ เพราะฉะนั้นบางครั้งคนไข้ถามหมอ หมอตอนกลางวันเนี่ยโอ้โหหมอให้กิน3/4เม็ดอะไรต่างๆแล้วทำไม ก่อนนอนหมอเหลือแคปซูลเล็กๆนิดเดียวในจุดตรงนี้นั่นคือเหตุผลครับเราให้พอที่ฟังก์ชันที่ให้คนไข้ นอนได้ดีไม่มีภาวะเกร็งพลิกตัวได้ตอนกลางคืนลุกตอนเช้าได้อะไรต่างๆตรงนี้นะครับก็ต้องใช้ปริมาณยาที่ค่อนข้างเหมาะสมและส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มยาที่ออกฤทธิ์ยาว ในจุดตรงนี้คราวนี้ มันมีอาการอื่นอีกเยอะแยะเลยนะหมอยกตัวอย่างว่า บางครั้งคนไข้เขารู้สึก เกร็งๆสั่นๆที่ขาตอนก่อนที่เขาจะนอนแล้วเขามีอาการปวดๆด้วยนะครับ
ค่ะ
ยาเขาอาจจะหมดฤทธิ์ด้วยส่วนหนึ่งบางครั้งมันมีกลุ่มอาการโรคอันหนึ่งที่เราเรียกว่าโรคขาอยู่ไม่สุขคุณนุ่นได้ยินเปล่า
ค่ะอยู่ไม่สุขเหรอคะ
ใช่ใช่ขาอยู่ไม่สุข restless leg syndrome นะครับแปลตรงตัวเลย restless ก็อยู่ไม่สุขใช่ไหมครับ leg นะครับก็คือที่ขา syndrome ก็เป็นกลุ่มอาการนี้ มักจะเกิด บ่อยในผู้ป่วยพาร์กินสัน วิธีสังเกตง่ายๆด้วยคุณนุ่นทำไงครับ คนไข้เขามักจะบอกว่า เนี่ยหมอก่อนจะนอนมันเป็น มันปวดมันไม่สบายมันเหมือนมัน บางคนพูดไม่ได้มันเป็นอาการของความรู้สึกด้วยส่วนหนึ่งบางคนก็จะพูดว่าสั่นเกร็งอะไรต่างๆส่วนหนึ่ง แล้วหมอก็ถามเขาต่อว่า ทำไงถึงดีขึ้นล่ะครับ แฟนต้องมาบีบนวดอะไรต่างๆแล้วดีขึ้นไหม ไม่ค่อยก็ดีแป๊บเดียวอะไรต่างๆแต่ก็ยังเนี่ยเขาเลิกบีบนวดก็ อาการก็กลับมาอีก แล้วคุณลุกล่ะหายเปล่า เออใช่หมอลุกขึ้นมาเดินแล้วมันหายไปเลยอะ แต่ลงกลับไปนอนก็เป็นอีกนะครับลักษณะของอาการตรงนี้นะครับ
ค่ะ
โรคขาอยู่ไม่สุขเนี่ยเป็นอาการที่มักเกิดขึ้นตอนหัวค่ำนั่นคือหลักที่หนึ่ง
อืมค่ะ
เกิดในท่าที่ท่านนอน นะครับ
อืมค่ะ
ดีขึ้นเมื่อท่านลุก หรือเดิน นะครับวิธีสังเกตง่ายๆอันนี้เป็นกลุ่มอาการหนึ่งนะครับพบบ่อยในผู้ป่วยพาร์กินสันถ้ามี นะครับเช่นเดียวกันปรึกษาแพทย์มันมียาของมัน
อืมค่ะ
ในการที่จะปรับแก้ไขในจุดตรงนี้นะครับแล้วก็ อันนี้ก็เป็นสาเหตุอันหนึ่งที่แพทย์ควรจะถามนะครับ
อืมค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมได้รับรู้อาการสั่นและแข็งเกร็งค่ะจากผู้เชี่ยวชาญด้านโรคพาร์กินสันนะคะตอบคำถามได้เคลียร์ทุกข้อสงสัยกันเลยใช่ไหมคะถ้าท่านมีคำถามอยากจะถามนะคะคุณหมอพร้อมตอบทุกคำถามเลยค่ะสามารถส่งมาได้ที่ข้างล่างตรงนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากค่ะแล้วก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ
ครับยินดีครับ ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ